สวัสดีค่ะ ขณะนี้คุณกำลังฟัง The Better You by แพร episode นี้นะคะเป็นเรื่อง 4 วิธีที่นักจิตวิทยาแนะนำในการกลับมารักตัวเองให้เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ มุมมองของเราต่อตัวของเราเองนะคะ มีผลต่อความสุขความทุกข์ในชีวิตของเราเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ การเรียนรู้ที่จะกลับมารักตัวเองให้เป็น เริ่มต้นด้วยการสำรวจมุมมองที่เรามีต่อตัวของเราเองค่ะ นักจิตวิทยานะคะได้ทำการศึกษาแล้วก็ค้นคว้า พบว่า ถ้าเรามองตัวเราเองว่าเรามีคุณค่าใช่ไหมคะ เวลาที่เราเจอสถานการณ์อะไรต่างๆ เราก็จะเลือกคิดแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่สอดคล้องกับมุมมองของเรา แล้วก็ความเชื่อที่เรามีอยู่ ตัวอย่างเช่น การเลือกคนรักของเราเป็นต้น เราจะเลือกคนที่ดีปฏิบัติกับเราที่ แบบดีๆนะคะ ก็เพราะว่าเรามีความเชื่อว่าเราเนี่ยมีคุณค่า ถ้าเราเชื่อว่าเรามีความสามารถ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีโอกาสที่จะทำให้เราได้แสดงความสามารถของเราเนี่ยค่ะ เราก็จะเปิดโอกาสรับสิ่งใหม่ๆนั้น ผลลัพธ์เป็นยังไงคะ ก็จะทำให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเป็นไปด้วยดี เราประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราคาดการไว้ เวลาที่สิ่งดีๆเกิดขึ้น เรามีความคิดที่ดีใช่ไหมคะ ก็ส่งผลกับอารมณ์ของเราทำให้เรามีอารมณ์ที่ดีด้วยค่ะ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่คู่ควรกับความรักเลย เราแบบไม่มีค่าไร้ค่านะคะ มีความคิดแบบนี้มันก็จะสะท้อนออกมาในรูปแบบของการกระทำด้วย รวมถึงการตัดสินใจต่างๆด้วยนะคะ เช่นถ้าเรามองว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยใครจะมารัก เขาจะมาชอบผู้หญิงแบบเราหรอ เราก็จะเลือกคนที่แบบไม่ดีทำกับเราไม่ดี เพราะเรารู้สึกว่าแบบนี้แหละ เขาอยู่กับเรา แต่ถ้าสมมติว่าเราเลือกคนที่ดีกว่านี้เราไม่คู่ควรกับเขาเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเลือกคนที่เราเลือกก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดี เรื่องนี้ค่ะก็เกิดขึ้นกับในชีวิตการทำงานหรือชีวิตในการเรียนด้วยเนาะ ถ้าเรารู้สึกว่าโหเราเนี่ยไม่ฉลาดเลย เราไม่เก่งเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีโอกาสมา หรือว่าต้องเรียนรู้อะไรที่แบบมีความยากกว่าสิ่งที่เราคุ้นเคยเนาะ เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะลอง เพราะเรารู้สึกว่าเราคงจะทำไม่ได้หรอก ผลที่ตามมาก็คือเราก็ยังคงวนเวียนอยู่กับที่เดิม คิดลบนะคะ แล้วก็ความรู้สึกเนี้ย ความคิดลบๆ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่ดีตามไปด้วยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ คนเราทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเกิดมาแบบยากดีมีจนฐานะแบบไหนนะคะ ทุกคนมีคุณค่าเท่าเทียมกันทั้งสิ้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เข้าใจยากแต่มันเป็นความจริงค่ะ มนุษย์เรานะคะมักคิดว่าตัวเราเนี่ยมีคุณค่าไม่เท่ากับคนอื่น เพราะอะไรเราถึงคิดแบบนั้นกันคะ เหตุผลที่เราคิดแบบนั้นเพราะว่าเรามักเอาคุณค่าของเราเนี่ยค่ะไปผูกติดกับสิ่งต่างๆภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนของเรามีอยู่เท่าไหร่ ถ้าเราเงินเดือนเยอะแปลว่าเรามีคุณค่ามากกว่าคนที่เงินเดือนน้อยหรือเปล่า การที่เรามีตำแหน่งสูงกว่าแปลว่าเราได้คุณค่า มีคุณค่ามากกว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่า ขนาดของบ้านจำนวนของเพื่อน สิ่งเหล่านี้ค่ะที่เป็นปัจจัยภายนอกเนี่ยมนุษย์เรามักจะเอามาเชื่อมโยงกับคุณค่าของบุคคลทั้งสิ้น ซึ่งถ้าเรา เอาสิ่งต่างๆนอกตัวนะคะมายึดติดเป็นคุณค่าของเราเนี่ยเราจะไม่มีวันรู้สึกว่าตัวเราดีพอเลย เพราะว่าตามธรรมชาติของมนุษย์เนาะถ้าเราได้สิ่งนี้มา เราเคยมีรถคันเล็กใช่ไหมคะ วันหนึ่งที่เรามีรายได้มากขึ้นเราก็จะอยากได้รถที่ใหญ่ขึ้นเราอยากที่จะก้าวหน้าขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาสิ่งเหล่านี้มายึดติดเราก็จะไม่มีความรู้สึกว่าเรามีคุณค่าดีพอเลยมีผลกระทบทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่มั่นคงทางจิตใจค่ะอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือเราเอาคุณค่าของเราอะค่ะไปผูกติดกับคนที่ยอมรับในตัวเรา แน่นอนค่ะตามธรรมชาติเราจะอยากอยู่ใกล้กับคนที่ทำให้เรารู้สึกดีใช่ไหมคะแต่ว่าการทำแบบนั้นนะคะมันจะทำให้เราเนี่ย รู้สึกดีแล้วก็เป็นประโยชน์กับเราในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น เพราะว่า จริงๆในสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เลยว่าเราจะไม่ไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนนู้นคนนี้เพราะว่าชีวิตเราก็จะเจอผู้คนหลากหลายเราเจอคนที่ทำงานเราเจอลูกค้าของเราเราเจอเพื่อนที่เรียนใช่ไหมคะซึ่งไม่ใช่ทุกคนเนาะว่าจะแบบยอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้ทั้งหมด 100% ค่ะ ทีนี้การที่เราบอกว่าคนอื่นบอกว่าเราดีเราถึงรู้สึกดีอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นสิ่งที่ผิดในการที่จะทำให้เราเนี่ยแบบมารู้จักคุณค่าของเราที่แท้จริงเนาะแต่เราอะควรที่จะเอาคุณค่าของเราเนี่ยไปยึดติดกับสิ่งที่เราให้คุณค่าหรือความสำคัญในชีวิตเนาะ เรา เลือกที่จะเชื่อแบบไหนก็ได้เราเลือกที่จะเชื่อว่าเราดีพอมีคุณค่าแล้วเราก็เลือกที่จะเชื่อแบบนั้น หรือเราให้ความสำคัญกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตเช่น การได้ทำสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะการได้เรียนรู้แล้วให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนาะแทนที่เราจะต้องรอให้ใครบอกว่าเราดีพอเราทำสิ่งนี้เถอะเนาะเรากลับมาอะไรกับ <coughs> ความรู้สึกตัวเองบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราดีพอเรามีความสามารถเราฝึกเราเรียนรู้ได้เนาะแล้วเราก็ทดลองทำบอกตัวเองว่าเฮ้ยผิดพลาดล้มเหลวไม่เป็นไรวันนี้ยังไม่รู้เรื่องนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าการฝึกพัฒนาตัวเองอย่างเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้เราเก่งขึ้นนะคะการคิดแบบนี้นะคะจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาศักยภาพที่เรามีเนาะมาใช้ได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะโอเคค่ะต่อไปนะคะแพรจะขอนำเสนอ4วิธีการที่จะทำให้เรากลับมารักตัวเองให้เป็นอีกครั้งแล้วก็กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะข้อแรกนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามให้เราโฟกัสว่าเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ผลลัพธ์มากกว่าที่เราจะไปโฟกัสแค่ผลลัพธ์อย่างเดียวเนาะ ตัวอย่างเช่น เราจะเรียนจบปริญญาโทเราอยากได้ปริญญาใบนี้มากเลยแต่ถ้าเรามัวแต่มองว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้ปริญญาเลยเราก็จะรู้สึกไม่มีความสุขหรือถ้ามีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องของอุปสรรคหรืออะไรที่มันยากเกิดขึ้นมาเนาะมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราโหมันไม่อยากทำแล้วหมดกำลังใจแต่ถ้าเราโฟกัสที่การเรียนรู้ว่าอ๋อ วันนี้เราเรียนรู้เรื่องนี้มากขึ้นนะคะเราเก่งเรื่องนี้มากขึ้นเราทำผิดพลาดนะไม่เป็นไรแต่เราได้เรียนรู้แล้วเราพัฒนาขึ้นเนาะ ก็จะทำให้เราเนี่ยพัฒนา growth mindset ของเราแล้วก็นำเราเนี่ยไปสู่ สิ่งที่ดีกว่าทำให้เราเก่งกว่าเก่งขึ้นเก่งขึ้นแล้วก็มีความสุขในการที่เราเรียนรู้นะคะแล้วก็สิ่งที่ทำมากกว่าที่จะต้องรอให้ไปมีความสุขในวันที่เราได้ผลลัพธ์นั้นที่ปลายทางอย่างเดียวนะคะ ข้อ2ค่ะทำสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเองและผู้อื่นนะคะถ้าเรามองว่าสิ่งนี้ที่เราจะตัดสินใจทำเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับเราเนาะเราก็ใช้อันนี้เป็นบรรทัดฐานว่าโอเคอันนี้มีประโยชน์กับเราหรือ ถ้าไม่ใช่เป็นประโยชน์กับเราแต่อันนี้ถ้าเราทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับคนอื่นเนาะยกตัวอย่างเช่นแพรเนาะก็รู้สึกว่าการที่แพรเขียนบทความจิตวิทยาหรือการได้มาทำพอดแคสต์เนี่ยก็จะทำให้แพรเนี่ยพัฒนาทักษะในการที่จะพูดและสื่อสารได้ดีขึ้นเนาะเป็นประโยชน์กับแพรและเรื่องราวที่แพรนำมาแชร์เนี่ยก็อาจจะทำให้คนอื่นเนี่ยได้นำไปใช้แล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยนะคะเรื่องนี้ก็เลยจะทำให้แพรตัดสินใจได้ง่ายว่าโอเคเป็นสิ่งที่แพรจะทำนะคะ ข้อ3นะคะลดการเอาคุณค่าของเราไปผูกติดกับสิ่งภายนอกอย่างที่แพรได้เกริ่นไปไว้ตอนต้นเนาะว่า ยิ่งเราไปผูกติดกับสิ่งภายนอกเมื่อไหร่ สิ่งที่ตามมาคือเราจะไม่รู้สึกว่าเราดีพอเลยเพราะเราจะต้องการสิ่งที่มากกว่าตลอดเวลาดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอให้กลับมาบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราอะดีพอนะแล้วก็ มองว่าเราให้คุณค่าแล้วก็ความสำคัญอะไร กับ ในชีวิตแล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของ value ในการทำแทนที่จะต้องแบบไปเปรียบเทียบหรือแข่งขันกับใครหรือเอาชีวิตเราคุณค่าของเราไปผูกติดกับสิ่งภายนอกอย่างเดียวนะคะ ข้อ4ค่ะโฟกัสที่จุดแข็งของเรา สิ่งนี้เนาะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย เรารู้เรื่องของคนอื่นเยอะมากแต่ เราเคยกลับมาถามตัวเองไหมคะว่าเรารู้จักตัวเองดีมากแค่ไหน การสำรวจว่าเอ๊ะเราเก่งเรื่องอะไรเรามีจุดแข็งตรงไหนอาจจะไม่ต้องจำเป็นว่าต้องเก่งไปกว่าใครก็ได้แต่เราทำอะไรได้ดีแล้วเรามีความสุขกับการทำอะไรอันนี้ค่ะเป็นการที่เรากลับมารู้จักกับตัวเองอีกครั้งและยิ่งถ้าเราได้ทำสิ่งที่เราอะทำได้ดีแล้วมีความสุขเราก็จะยิ่งมีความสุขแล้วก็ทำมันได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะลองตั้งคำถามกับตัวเองดังต่อไปนี้นะคะ อะไรคือสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเราที่เราอะ มีไม่เหมือนใครแน่นอนความเป็นตัวเราเนี่ยไม่เหมือนใครแต่พยายามทำความเข้าใจที่ไปที่มาในการเป็นตัวของตัวเราเนาะแล้วก็ เข้าใจว่าจริงๆเนี่ยเราเนี่ยมีจุดแข็งเนอะการที่เราเป็นตัวเราแบบเนี้ยคือไม่เหมือนใครและสิ่งที่ไม่เหมือนใครเอกลักษณ์ของเราเนี่ยเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างไรในชีวิตเราได้บ้างนะคะข้อต่อไปลองถามตัวเองว่าอะไรคือคุณลักษณะที่ดีของเราเนาะอย่างเช่นแพรมีความสามารถในการสื่อสารที่ดีเนาะอันนี้เป็นคุณลักษณะหนึ่งที่เป็นคุณลักษณะที่ดีของแพรและแพรก็จะเอา คุณลักษณะหรือจุดแข็งเนี้ยมาใช้ บ่อยๆเนาะแล้วมันก็จะดีขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ4วิธีง่ายๆที่จะทำให้เราเนี่ยกลับมารู้จักตัวเองรักตัวเองแล้วก็ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าดำเนินชีวิตของเราอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในแบบที่เราต้องการนะคะ แต่ถ้าคุณยังรู้สึกไร้ค่าไม่รักตัวเองแล้วไม่รู้จะหลุดออกมาจากความรู้สึกลบๆนี้ยังไงนะคะ The Better You นะคะมีทีมนักจิตวิทยานะคะที่มีประสบการณ์ในการให้คำปรึกษาหลายพันชั่วโมงนะคะสามารถที่จะช่วยคุณได้สามารถติดต่อเรามาที่ทาง LINE หรือช่องทางต่างๆของเพจเราได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ